เรือหมุนเลยอ่ะ
เรือโยกเลย
เรือหมุนเลยอ่ะ
ดูนี่ปลาอะไร ช้าๆไม่ต้องรีบเรื่อยๆจังหวะ
งั้นแล้วแชมป์หย่อนให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมอัดดีกว่า
อย่าให้หย่อน ไม่เมื่อกี้อันนั้นผมตี
อ๋อ
ชุดนั้นผมตี
เลยไม่กินนี่ไง
แต่จิ้มแล้ว
กินแม่งอยู่คนเดียว น้อยใจ อ่ะ อะไรเนี่ยทำไมมันไม่ออกไปไหนแล้ว
เข้าใหม่ไหมนะจิ๊บ
คมอยู่ใช่เดี๋ยวต้องเข้าใหม่เดี๋ยวให้ปลานี้ขึ้นก่อนมันไม่มีเชื้อแล้วนี่มันหลุดเชื้อออกมา
นี่ใส่เบรกไว้ธงแล้ว
แต่แคสแล้วเมื่อกี้มันยังอยู่กับเชื้อไง
ก็ออกแล้วนะแชมป์มาใส่แคส งัก
โหพาเรือหมุนจริงๆอ่ะไม่ต้องแข็งมากเอาให้ระดับตัดได้อ่ะ
ไม่ต้องรีบครับ
น้ำ 50 กว่าเมตร ถ้าพร้าวไม่ใหญ่ ถ้าพร้าวตัวนี้ไม่ใหญ่ ลุ้นให้เป็นปลาอื่นดีกว่า
เป็นหางโจ
อย่างเช่นอังโจใช่แล้ว
<laughs>
ต้องแล้วครับ อ่างโจอาจจะใหญ่ แล้วอ่างโจกองหนึ่งแคสได้แต่ละตัวนี่แหม 7-8 โล 7-8 โลทุกที <laughs> ไม่ใช่ธรรมดา
มาจิ้มจุ่มกันเลยดีกว่า
ปีสีนะจิ้มมันไม่ขึ้น
เดี๋ยวเตรียมมีดแป๊บอ๋อไม่ใช่
ยักษ์ทั้งนั้น แต่แรงโจมันก็คืออ่างโจไงมันไม่ค่อยสู้ไง
เนี่ย
มันสู้ไม่เหมือนมงพร้าวอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นมงพร้าวมันจะไม่ใหญ่ รู้สึกว่าแกหมุนปุ๊บมันกินเลยนี่ อาจจะเป็นปลาหน้าดินจริงๆก็ได้เห็นมันขึ้นง่ายจัง เท้ามันน่าจะขึ้นยากกว่านี้
แล้วมันก็ไม่เถียงแล้วนะเถียงไม่กี่ทีด้วย
ปลาหน้าดินแน่เลยเผลอๆโจจริงๆนะเนี่ย
เก๋า เก๋าโจ
จะมีกี่ชนิดที่กินแคสก็มีไอ้โจกับ หัวเสี้ยมไม่มีแล้วอะช่วงนี้ ถ้าช่วงหัวเสี้ยมก็น่าจะเป็นหัวเสี้ยม ไม่ใช่พร้าวแล้วผมว่า
ไม่น่าใช่ครับเถียงนิดเดียว
พร้าวก็ตัวโล2 โลแค่นั้นแหละ
มาแชมป์ในตอนเช้านี่ฟอร์มตกกับเพื่อนเลยเนี่ย บ่ายมันเย็นมาฮอตเลย
กินทุกรอบเลย สายนู้นขาดสายนี้กินต่อ
ไม่เอาขาดอีก
เสียอย่างเดียวเดี๋ยวไม่เอาขึ้นมา อ้าวหน้ามันควัก
ปลาสั่งไง
ตัวใหม่
คัดปลาเนื้อดี
ตัวใหม่ตัวไม่เอาขึ้นมา
ใกล้แล้วล่ะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งอ่ะยังอยู่สาย เยอะเลยนะ
มันกินที่ปลายทาง ให้มันปลาอื่นเนี่ยอย่าเป็นเท้าเลย
เถียง
เสือกมาเถียงข้างบนนี่
เริ่มสงสัย
งั้นเดี๋ยวให้นะตัดเตะนะ
ครับ
เดี๋ยวถ้า ทำหลุดอีกก็เตะขาแกเลย
ผมลงน้ำมาดูให้ครับ
เอาบิ๊กลงไปถ่ายใต้น้ำเลยปลามัน
ถ้าแกทำหลุดอีกทีเตะขาแกเลย
เอาโกโปรจุ่มน้ำไหม
ถ้าหลุดอีกทีที่หลังนะแชมป์พอกินแล้วส่งให้ผมอัดนะยังไง
ไม่ถ้าเตะขาแกแกจะยืนไม่ไหวไงแกก็ไม่ต้องจิกแล้วไงให้คนอื่นได้ทำงานต่อ <laughs> เปิดโอกาสให้คนอื่นบ้าง
ใจเย็นครับไม่ต้องรีบครับ
ท้องเรือซะงั้น
แต่เพื่อนยังไม่ได้ปลา
อ้อมหัวเรือไหมครับ
อ้อมหัวก็ได้นะจ๊ะ
เออ
อยู่หัวเล่นง่าย
แต่ถ้าเป็นเท้าอ่ะจริงๆไม่ต้องอ้อมก็ได้เดี๋ยวมันหมุนกลับ มันจะหมุนเป็นวงกลมไง แต่ผมยังจินตนาการว่าไม่ใช่อยู่ ถ้าไม่ใช่ก็ perfect เลย
ไม่แน่แล้วนะจิม
ก็ใหญ่เลย
ใช่เพราะมันขึ้
เพราะว่านิ่งแล้วไงตัวเล็กๆสู้
นง่าย
ร่อนไหมร่อนไหม
โหใหญ่ดีวะ โห
อ่ะ
ช่วงมีดวงดีๆนี่แม่งติดต่อกัน 2-3 แมตช์เลยนะ
เอาอินซีไป
ไม่ใช่อินซีไม่ใช่
เอาอินซีไปเอาโจมา
อันนี้เอาไปให้ ทวดต้ม
ไอซีนี่ไม่ใช่แน่นอน
นะจ๊ะเมียไม่กินหรอก
ไม่เห็นตัวเลย
ขาวแล้วดูท่าแล้วแข็งแล้วนะ โอ้นี่เหินขึ้นมาแล้วนี่
น้ำก่อน เยี่ยวเหนียว แทนเพื่อน
หายใจลำบาก นะฉันลองเอาคันผมมาเทสนะตีดูดินี่ วิดีโอของผมตีไม่โดนไงให้นะแชมป์ตีไม่ครับ
คันเดียวกันไหมครับน่ะ
ผมก๊อปปี้ ไม่ใช่คนละยี่ห้อ
บูสไนเปอร์ไม่ดีอ่ะ ผมว่าสวยออก
ดี ดีฮะ
ดีครับมีตังค์ซื้อกัน
เปอร์ดี
ไม่มีตังค์ไง
ครับ
เห็นเมียใช้อยู่
ไอตอนที่เขาขายกันตังค์หมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมงเท้า
เท้าอ่ะ
เท้า
เออ
เนี่ย
เท้าไม่ใหญ่ เท้าอย่างดีผมให้ผมยังไม่เห็นตัวนะผมว่า
4
5-6 โล
6นะ
สี่ไม่ได้
4ไม่ได้
มันอยู่ถ้า4 โลนี่ต้องติดหน้าผาก
อะไรวะอะไรวะ
เอา แบน
เอาแน่นอนแล้วขาวๆอย่างนั้นนะมัน
ร่อนๆน้องไม้โฉบเขาให้
ไอ้โจมันจะเหลืองๆเวลาอยู่ใต้น้ำมัน
ฉลามขอแบ่งนะแชมป์ชักช้า
แน่นอนแล้วขาวๆอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรหรอก
โฉมก็ไม่น่าโฉมไม่สู้ขนาดนี้นะ
ไม่ใช่ โสมไม่ได้โสมมันจะขาวใสเลยขาวแววแววขาว
แววเลยใช่ไหม
หน้าผานี้
เหมือนสังกะสีเลยอะ ไอ้นี่ไม่เผาก็ มองเลือดอะสองตัวเนี่ย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันยาวๆโอ้ใหญ่อยู่ไม่ใช่
ดูคีบอยู่เอ้ยเลือดด้วย
5-6 โลอะ 7-8 โลแล้วมึงตัวนี้ ใหญ่อยู่นั่นน่ะเห็นไหม4 โลไม่ได้หรอกต้องใหญ่กว่านั้น
เอาละครับ ผมเติร์ตัวนี้กดดันนะครับ
ไปอยู่ในที่แคบด้วยนะ
เอาไปดิ
เออ เออ
นะ
เออ
เกี่ยวคอกันมาครับ เอา
เจอที่ท้องกันเดี๋ยวไม่ถูก เออ
สวยเลย
ยกไม่ขึ้น
อ้วนเลย
ยกไม่ขึ้น
โอ้โห
เออ
อุ้ยหนัก
ลองเบ็ด ลองเบ็ด
เดี๋ยวเอา
เอาถ่ายรูปสิออนไลน์
เกี่ยวคอขึ้นมา
อันนี้พอได้โชว์คลิปเขาหน่อย
ปลาฟ้าวอ่ะ